สวัสดีค่ะโอปอนะคะ ปัจจุบันเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาและเครียดหนักมากเรื่องของน้ำหนักตัวที่เยอะหลายสิบกิโลค่ะอ้วนลงพุงสุดๆนะคะ จนกระทั่งมาเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่า CHERVY กระแสค่อนข้างตอบรับและแรงมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะก็เลยตัดสินใจค่ะที่จะลดน้ำหนักนะคะพร้อมกับทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ควบคู่ไปด้วยนะคะ และคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปแรกค่ะ ที่จะมาอัดเพื่อดูความเปลี่ยนแปลงทั้งน้ำหนักแล้วก็สัดส่วนของตัวเอง มาดูกันนะคะว่าโอปอลดน้ำหนักควบคู่ไปกับการผลิตภัณฑ์อาหารเสริม CHERVY ตัวนี้ได้หรือไม่ติดตามคลิปต่อไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักกันดูนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดสัดส่วนกันนะคะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ ที่จะมาทานตัว CHERVY กันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผลกันต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดสัดส่วนกันดูนะคะหลังจากที่ผ่านไป 40 วันค่ะ เดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักกันดูนะคะ หลังจากที่ผ่านไป 40 วันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับคลิปวิดีโอ 40 วันของโอปอระหว่างที่ทาน CHERVY นะคะ ต้องบอกแบบนี้ก่อนค่ะ เมื่อก่อนเป็นคนหนึ่งที่ทานเก่งมากๆ กินจุกกินจิกนะคะ นั่งอยู่แต่หน้าคอมค่ะทำให้อ้วนลงพุงนะคะ หาเสื้อผ้าใส่ก็ยาก ขาดความมั่นใจไปเลยค่ะ ตั้งแต่มาเจอ CHERVY นะคะก็เปลี่ยนโอปอเป็นคนใหม่ค่ะทำให้รูปร่างดีนะคะ น้ำหนักลดลงค่ะ สัดส่วนกระชับนะคะเรียกความมั่นใจกลับคืนมา และที่สำคัญไม่โทรมด้วยนะคะ และเพื่อนๆนะคะ หรือว่าใครค่ะที่ต้องการอยากลดน้ำหนักแล้วหาตัวช่วยที่ดี ขอแนะนำตัว CHERVY เลยนะคะ ปลอดภัยค่ะไร้ผลข้างเคียง ไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้น วันนี้มาเปลี่ยนหุ่นเปลี่ยนไซส์กับ CHERVY กันนะคะ